สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไป ย่างเนื้อสัญจรที่บ้าน สามารถนะคะ บ้านของพี่สามารถนะคะ อุ้ยหนาก็เคยเที่ยวไปกันเลยนะคะ พี่น้อง เราเตรียมของแล้วนะคะ นี่เนื้อย่างของเรา เนื้อย่างสัญจรอีพีหนึ่งค่ะ เนาะใช่หรอ ไปเถอะ นี่นะคะพี่น้องเชียงดาวนะคะบ้านแอสสามารถนะคะ มาหอด คำเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่เราออกมาประมาณหาโมง กว่าๆกว่าๆนะคะ นี่ถึงแล้วนะคะ นี่ นี่ นี่โอ้รถดำโอ้ยแปดห้า แปดห้าถึกปะนี่ แปดห้าถึกปะนี่ ถึงแล้วนะคะ
ไม่ใช่รถเหรอ
เอา อะไร
เอา
อุ้ยคลิปเลยจะไม่สำเร็จ
เอาเกี่ยวน้ำคือขั้นตอนยังครับ
แกะใส่กรอบ
อืม
ใส่กรอบว่าไงสามารถ ตั้งแต่สงกรานต์ เอา เอา แต่มันนิด บอกไปเนี่ย
ต้องผมมา
หืม เอาอะไรเท่าไหร่เลยดังไฟอยู่ อีกที่หนึ่งเลยนี่
นี่คือการ
น้ำจิ้มสูตรคุณเล็กครับ
ถือใส่ตัววะ
อร่อยมาก
ถือใส่ยกขอบเขา
โอ้
เบี้ยหอดถวด
ทำมาจากพริกพริกกัน
ขั้นตอนเทน้ำจิ้ม
แต่ทุกบอกเลยสิ
เดี๋ยวเราถามเรากัน
อืม
โทรศัพท์บ่มีเงิน
มาไปมีโทษให้
อาลูวาจา อาลูวาจา
กินข้าวบ่ได้
ลูวาจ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 า
กูได้ยินปอบบ้านไอ้เอาเอาท่านเขามาให้ปอบแล้วก็รู้เขาเลยกู
นี่คือบักดีด
บอกว่ายังปอบยังกระโดดเลย
เปลี่ยนพวงมาลัย เพลงเอาฟ้อนฟ้อนเพลงเพลงเพลงทะละเลงเพลงเพลงเอ้าเพลงเพลงทะละเลงเพลงเพลง เพลงเพลงทะละเลงเพลงเพลง ชึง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 เอาฟ้อนน้ำเอาโยกมือกันน้ำเพลงเพลงเพลงชึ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 ง ไม่เอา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  ไม่เอา
การใส่ผัก
นั่งเบิ่งฟ้อน
แมนบลาอย่ารูปใส่เด้อ นี่ครับคุณให้กำลังใจ อืม
เราจะต้มน้องปังปอนนะครับ
อืม
เนาะ เชฟเหรอ เชฟเหรอ
เจ็บปาก จม
บอกคือยิน
ชี้เปลี่ยนเลย
เออ เราจะกินขิงดอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปอาบน้ำปะ
สวัสดีครับ
อุ้ย
สวัสดีครับ
กินขิงดองนะ เราจะกินขิงดองันะ
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ
เอาขึ้นเนี่ย
นางหมูกำลังฟ้อง วิจารณ์มาเบิ่ง นางหมูมันนั่นป๊อกปุ๊บป๊อก หมูหมักน้ำผึ้งเลยนี่
นี่เลยสิ
แม่นนั่นเดี๋ยวน้ำผึ้ง
มันต้องอบมัน
เอามันเสีย ดูทอดโปรตีน แบบแห้งดูดโปรตีนเลย
หมูหมก
แกออกแม่ไม่รู้
นี่คือการซอย มื่อนี้เขาไม่กินเนื้อย่างหรอกเขามากินย่างหมู
ก็นี่เนื้อย่างเลยนี่
เออ อันนี้อบตัวนี้
ย่างหัวหมู หน้ากากหมูนะครับ คือผ่านการอบ โดย เตาอบนะครับอุณหภูมิคงที่นะครับสองร้อย ห้าสิบองศาเดซิเบลนะครับ อบโดยใส่ถ่านไม้มะฮอกกานีนะครับเอาเฮียหมาสีแมว
หมอมากว่าดีเถอะ เย้
เอาหูเกี่ยว
แต่ออกไป
โอ้ย
เดี๋ยวจะมือมันเหรอ
มันไม่
ล่องหูด้วย
เดี๋ยวมันกระโดด เดี๋ยวมันกระโดด
เลย ฮะ
ห้อยคือ
กิน
เออกูเห็นเราขายอยู่
ซุปไป โอ้ยตั้งใจบุนี่
ยังอ่ะ
ขิงดอง
นี่ก็อย่าง
นี่จมูกมันพอหวานหวานหวานบะหมี่
งานบะหมี่ มันเป็นจุ่มอยู่ได้อันเท่านานั่น
เบื้องในมันสิตัวห้าเทียมตัวข้ามไง
ยินปอบา ไอ้ต้องเอาทางมันเงี้ยในนี้มาอยู่
เออเดี๋ยวไปเด็กหน่อยอะไรบ้าง
ไปแล้วไม่เอาไปแล้ว แล้วเหลืองาน พอใจเลย
ตอนมันอยู่น้ำแม่น้ำแข็งอะ มันไหลอยู่
มันหลายเยอะ
มันละลาย
กิน ตอนนี้ทุกคนกินแต่ละคำนะคะ
อืมอืม
อาโล
เอากิน ขีบขีบมา
กินนี่เนาะ
มันเป็นผสมมันอีหยังนี่มันเขียนย่อมา
อื
เนี่ยจ้ะ
ม อะไร เออ
ไอ้นาซา
ว่า
นาซา เชอะเชอะเชอะ
เดี๋ยวเห็นหม่ำแล้วเด้อ
หมดเกลี้ยงค่ะ
เอาน้องพ่อแม่
หมดเกลี้ยงค่ะ นี่ หมดนะคะหมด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 ปอน
อืม โอ้รู้จักชื่อเจ้าของตัวนี้
เอา
โอ้
งงงง กินอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้พนักงาน พนักงานเซ็ตหม้อ พนักงานเซ็ตหม้อนะคะ อิ่มมาก เออหนามันเงียบๆเนื้อย่างสัญจร โอ้ยสิวขึ้น เป็นไงคะคุณพนักงานเซ็ตหม้อ
เนื้อบางมากเลย เดี๋ยว ขึ้นมาขึ้นมา
เด็กน้อย เด็กน้อยปาโป เด็กน้อยปาโป
บอก
เด็กน้อย
ลำพึงลำพัน
เด็กน้อยปาโป
ปิดคลิป
เด็กน้อยปาโป
เดี๋ยว
เด็กน้อยปาโป
อย่าโชว์จูสิลูก
เอา
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
กระติกอยู่ใส่
อยู่ข้างใน
ข้างหน้าเข้าหรือยัง
บ๊ายบาย ปอน
อ่ะยืดยืด
โอ้โหไม่ดินเดี๋ยวอะ
โอ้ย เอานั่งนั่ง
ปอนเฮ้ยไปแล้ว กลับแล้วนะคะ เนื้อย่าง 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 เนื้อย่างสัญจรกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวอีพีหนาเฮาสิไปกินอยู่ไสกะ ติดตามด้วยนะคะ โอเคบ่เอาเนี่ย
ครับ
โอเคบ่
ครับ
ไปกลับบ้านแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะไป
อืม